สวัสดีครับผม วันนี้เรามีวิธีการที่สามารถเช็คว่า Timeline เรานะครับผมเราไปไหนมาบ้างนะครับผมเผื่ออยากเช็คว่าเราไปพื้นที่เสี่ยงมาไหมนะครับ โดยมีวิธีการเช็คง่ายๆนะครับผมผ่านแอปพลิเคชันของ Google MAP นะครับผมก็อันดับแรกนะครับผมเข้าไปที่แอป Google MAP นะครับก็คือ เดี๋ยวนะครับผมหาแอปก่อน Google MAP นะครับผมอาจจะกลับหัวบ้างนะครับพอดีผมกดอัด ผ่านมือถือนะครับผม พอเราเข้า Google MAP แล้วนะครับผม ต่อมานะครับผม เราคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับผม รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ต่อมานะครับ เราคลิกที่ Timeline ของคุณนะครับผม มาแล้วครับ ตรงเนี้ยมันจะบอกว่าเราไปไหนมาบ้างนะครับ ในวันวันหนึ่งนะครับผม สมมุติว่าเราอยากรู้ว่า วันที่ 7 เราไปไหนมา มันก็จะบอกเรานะครับว่าเราไปไหนมาบ้างนะครับผม หรือว่าเราจะดูย้อนหลังสัก2 สัปดาห์ มันก็จะบอกหมดนะครับ ข้อดีของเรานะครับผม เราสามารถเช็คตรงนี้ได้เลย มันบอกละเอียดพอสมควรนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย เห็นไหมครับ มันบอกเลยว่าเราไปไหนมาบ้าง เราออกกี่โมงนะครับผม ถึงกี่โมงนะครับผม ระยะเวลากี่โมงถึงกี่โมงนะครับผม แล้วก็ข้อดีของเรานะครับผม สมมุติว่ามีท่านที่ไปกลุ่มเสี่ยงมา แล้วก็ต้องบอกกับคุณหมอคุณพยาบาลนะครับว่าเราไปจุดไหนมาบ้าง เราก็แค่เปิดแอปให้คุณหมอคุณพยาบาลดูนะครับผมว่าเราไปจุดเสี่ยงมาไหมนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถเช็ค Timeline ของเราได้แล้วนะครับว่าเราไปไหนมาบ้างนะครับ ก็สำหรับท่านที่ต้องการดูนะครับ ตัวนี้ของผมเป็น iPhone นะครับผม ส่วน Android ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ วิธีดูง่ายๆ แค่นี้ครับผม เห็นไหมครับ ง่ายเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามฝากแชร์ให้ท่านอื่นด้วยนะครับผมเผื่อเป็นประโยชน์กับคุณหมอคุณพยาบาลนะครับ ขอบคุณมากครับ